การกล่าวซิกรุลลอฮ์เนี่ยเกินสามครั้งมีความผิดไหม
อืม คือคือ เอาอย่างนี้ก่อนว่าการกล่าวซิกรุลลอฮ์เนี่ย ในในแนวปฏิบัติของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่มีแค่สาม
ครับ
แต่ในภาษาวิชาการสามเนี่ยเขาเรียกว่าอัดนัลกะมาล แปลว่า อยู่ในความสมบูรณ์ที่ ที่ต่ำสุด
กล่าวหนึ่งครั้งได้ไหมอ่า
กล่าวหนึ่งครั้งอยู่ในบริบทที่ใช้ได้
อืม
เข้าใจไหมแต่ถ้าสามครั้งเขาเรียกคำว่าอัดนัลกะมาลอัดนัลกะมาลแปลว่า
ครับ อืม
อยู่ในระดับสมบูรณ์ที่ที่ต่ำที่สุด นั่นแปลว่ามันมีสมบูรณ์ที่เหนือกว่านั้น แปลว่ามันมีสามใช่ไหมมีห้ามีเจ็ด
อืม
นะฮะนั้นฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแปลว่า ถามว่า กล่าวซุบฮานร็อบบีอัลอาซีมซุบฮานร็อบบีอัลอาลา ถ้ากล่าวสามครั้งเขาบอกว่าฮุวะอัดนัลกะมาล วะอินกอละมะรตัน อัจซาอะฮู แปลว่าถ้าเกิดกล่าวสามครั้งก็เป็นความสมบูรณ์ ที่ในระดับต้นอย่างเงี้ยใช้คำว่าสมบูรณ์ระดับต้น
ครับ
แต่ถ้ากล่าวครั้งเดียว ถือว่าใช้ได้แต่คิดถาม
อืม
ถือว่าใช้นั่นแปลว่า แล้วกล่าวเกินกว่านั้นได้ไหม เกินกว่านั้นได้ไหมเนี่ยเวลาเราไปดูเนี่ยเขาบอกว่าท่านนบีนั้นสอนให้การกล่าวตัสบีฮ์ นะ ในหะดีษอุกบะห์เนี่ยวะลัมยัซกุรอาดะดัน ไม่ได้บอกจำนวน
อืมผมจะถามต่ออยู่แล้วว่าเป็นเลขคี่เอ้ยเป็นเลขคู่ได้ไหม
อ่า ก็แต่แต่แต่ว่าในส่งที่นบีจะส่งเสริมเวลากล่าวพวกนี้จะให้เป็นจำนวนขี้
เป็นเลขคี่อ่า
จะเป็นขี้นะครับเขาบอกฟะดัลละอะลาอันนะฮูยุจซิอุอัดนาเขาบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตในขั้นต่ำสุด วะอัดนัลกะมาลแล้วก็ความสมบูรณ์ในระดับต้นๆนะ ซาลาสุนสามครั้งลิเกาลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคำพูดของท่านนบีมุสลิมในหะดีษของมัสอูด นะครับที่บอกว่าวะซาลิกะอัดนาฮูสำนวนเนี้ยนบีกล่าวหลังจากที่สอนให้กล่าวสามครั้ง
อืม
นะครับท่านอิหม่ามอามัดได้กล่าวในริซาละห์ของท่านที่บอกมีหะดีษจากฮัสซันบอซารีที่บอกว่าอัตตัสบีฮุตตามซะบอุน วัลวะซตุคัมซุนวะอัดนาฮูซาลาซุน อิหม่ามอามัดที่กล่าวในริซาละห์ของท่านที่บอกว่า สืบไปถึงฮัสซันบอซารี บอกว่าการตัสบีฮ์ที่สมบูรณ์นั้นซะบอุนเจ็ด
อืม
วัลวะซตุคัมซุน ปานกลางห้า ว่าอะไรครับวะอัดนาฮูแล้วก็ในระดับต้นคือต่ำสุดของความสมบูรณ์นะ
ครับ
ซาลาซุนสาม แปลว่า เจ็ด ห้า สาม หนึ่งใช้ได้
อืม
แปลว่าระดับสมบูรณ์เริ่มตั้งแต่สาม ห้า เจ็ด อันนี้คืออิหม่ามอะห์มัดบอกว่าอันนี้คือตาม อันนี้คือการตัสเบียฮ์ที่สมบูรณ์เจ็ด
ครับ
กลางปานกลางห้า ระดับต่ำสุดของความสมบูรณ์คือสาม
อืม
ระดับแค่ใช้ได้คือหนึ่ง
หนึ่ง อืม มีแยก
เห็นไหม พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็แปลว่าคำถามที่บอกเกินได้ไหมได้
อืม
แปลว่า สูงกว่าในระดับสมบูรณ์ระดับต้น
ละหมาดคนเดียวนะ
อ่า คืออันอันนี้อันนี้แน่นอนต้องสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดโดยดูว่าเอ่อผู้ที่ละหมาดหลังจากเราเนี่ยเป็นใคร
<chuckles> อืม
ต้องระมัดระวังฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็ได้เข้าใจว่าอ๋อถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยบางคนอยากจะซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมและกล่าว สามครั้งห้าครั้งเจ็ดครั้งไม่เป็นไรหรือกล่าวมากกว่านั้น
อืม ครับ
เพราะในบางรายงานบอกว่านบีไม่ได้บอกจำนวนแปลว่าให้กล่าวตัสบีฮ์ จะมันบางบางคนรุเกาะนาน
อืม
สุญูดนานละหมาดคนเดียวเนี่ย ถามสุญูดไปด้วยแล้วขอดุอาไปด้วยนึกในใจขอดุอาแล้วก็ซิกรุลลอฮ์ไปด้วยตัสบีฮ์ไปด้วยได้ เห็นไหมเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแล้วมันจะเพิ่มเพิ่มความขู่ชัว
ครับ
เพิ่มความขู่ชัว